ครับตอนนี้ก็ มาดูศูนย์เรียนรู้ครับในแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนายทมมูลผลนะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษากศนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ตอนนี้ นักศึกษาก็ได้ทำหลาย ๆ อย่าง ครับ อย่างเช่นการปลูก พืชผลนะครับทางการเกษตรหลายอย่างในพื้นที่ไม่ถึงไร่นะครับ แค่งานเดียวนะครับ มีทุกอย่างครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะของการ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้แบบพอเพียง คือปลูกทุกอย่างที่ทำทำทุกอย่างที่ปลูกที่กินนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ อันนี้ก็มีทำมาหลาย ๆ อย่างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแตงกวานะครับ แตงกวาเป็น เนี่ยนี่ก็เป็นถั่วนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนั้นก็เป็นสวนปาล์มนะครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้คือ นักศึกษาเขาได้ทำเป็นแนวเรียนรู้หรือแนวพอเพียงนะครับ ทำไว้เพื่อที่จะกินนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคนที่พยายามจะทำ ในแนวของพอเพียงนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงอะไรนะครับท่าน
เลี้ยงเขียด
เลี้ยงเขียดเลี้ยงเขียด
เขียด กุ้งกบ
เขียดบ้านนาบ้านเรานะเขียดนานะครับ
เขียดหมูเขียด
ไอ้ตัวนี้นะครับ ทำในกระชังไว้แล้วตัวนี้ก็เป็นเลี้ยงปูเนาะ
นี่ปู
อันนี้เป็นปูนะครับ
หอย
อันนี้คือหอยนะครับ หอยโขมนะครับ หอยโขม บ้านเราเรียกว่าหอยจูบนะครับ รักกระจูบไม่รักกระจูบ อันนี้ก็เป็นกบนะครับ ครับ มีพื้นที่น้อยนะครับ แต่ว่าสามารถทำให้ทุกอย่างครบ กินได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นขานะครับ ขาเราเหลือกินเหลือใช้แล้วก็ขายได้ตะไคร้นะครับ อันนี้ครับเป็นสุดยอดของ การขยายผลจากกศน.ตำบลยาบหัวนานะครับ ที่ทำให้นักศึกษาได้รู้ว่าการทำ กินนะครับ การทำกินของเรานะตามแนวพอเพียงนะครับ
ลูกหัว
อันนี้เป็นลูกฮวกนะครับ
ลูกหัวเขียด
ลูกฮวกหรือลูกเขียด อันนี้เป็นลูกเขียดไม่ใช่กบนะครับ เป็นลูกเขียด ก็สามารถทำขายได้ครับ อันนี้กบนะครับ ครับผม เห็นไหมครับ เพราะนี้เป็นการเดินทางตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินครับ นะครับ มีไผ่ก็เยอะครับ ครับ บ้านสวนธนกุลเมธิน ได้จัด เกษตรเชิงสวยงามนะครับ เพื่อที่ จะ ทำเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ อันนี้ก็ มีหลายๆอย่างนะครับได้ ทำไว้นะครับอันนี้ก็เป็นผักนะครับผัก ชีวภาพนะครับไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ทั้งไก่ทั้งผักนะครับ ไก่พันไข่ครับ นะครับแก้วมังกรก็ขยายแล้วนะครับ ตอนนี้อาหารปลานะครับตอนนี้เป็นปลา ครับปลาดุกครับ อันนี้บ่อปลาดุกครับ ก็ ให้ปลานะครับอาหารปลา เป็นบ่อปลาดุก ข้างๆก็เป็นคะน้า เม็กซิโกนะครับเต็มหมดแล้ว นี่มันมัลเบอรี่ครับมะนาว มะนาวก็ปลูกไว้เพื่อที่จะบังแดดแล้วก็เชิงสวยงามด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวครับมะนาว เดี๋ยวให้บังคับออกดอกในฤดูร้อนนะครับ เพื่อที่จะขายเตรียมขายไว้ในฤดูร้อนครับแก้วมังกรครับก็ติดลูกเยอะเหมือนกันครับ ครับ มะพร้าว ครับอันนี้เป็นปลา นิลนะครับ อันนี้บ่อปลานิลครับมาแล้วครับ ก็เยอะเหมือนกันครับ โตแล้วเริ่มโตแล้วครับ เดี๋ยวปลานิลเพียบเลยครับ นะครับ ก็นี่เป็นเผือกครับเผือกที่แยกจากต้นมาครับ ก็มาปลูกไว้นะครับ <coughs> ถ้าเราขยันนะครับ เรามีงานหลักเราก็ต้องมีงานรองครับเพื่อที่จะรองรับ ครับอาหารของเรานะครับไว้กินทุกมื้อนะครับเกือบทุกมื้อ ไม่ต้องได้ซื้อขายนะครับ อาชีพรองคือเลี้ยงปลาเกษตรเชิงสวยงามครับอันนี้ปลาช่อนครับ ที่แรกก็จะเลี้ยงกบแต่เลี้ยงไม่ได้ครับเพราะว่ากบมันมี พันธุ์ก็หายากนะครับ เดี๋ยวเพาะใหม่ครับอันนี้เป็นปลาช่อนครับ นะครับ เป็นบ่อปลาช่อน